ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยจ้าทุกคนนี่ วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะทุกคนนี่ค่ะ ปุยก็ใช้เป็นแบบ เนื้อที่เป็นเอ่ออยู่นี่เขาเรียกชรายเบิร์นนะคะไว้สำหรับทำซุปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะ เอาต้มนะคะปุยต้มก็ไม่มีอะไรมากนะคะปุยใส่หอมกับ ข่านะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาปรุงรสชาตินะคะทุกคน อันนี้ตามใจชอบนะคะปุยจะใส่ ซีอิ๊วลงไปนะคะนิดนึง แล้วก็ น้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะคะ เกลือปุยใส่ตอนปุยต้มแล้วนะคะต้มต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะทุกคน แล้วตอนเช้าเราก็มาต้มอีกให้เพื่อความ เอ่อเพื่อเนื้อจะได้เปื่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะแล้วปุยก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป นิดนึงนะคะ ต้องชิมต้องชิมรสชาติน้ำซุปก่อนนะคะทุกคน เพราะต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่าจะให้เนื้อเขาเปื่อยนะคะอันนี้ก็ยังไม่เปื่อยดีเมื่อคืน ต้มไว้ประมาณชั่วโมงนึงนะคะนี่ก็มาต้มต่ออีกนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อปุ้ยก็ง่ายๆนะคะไม่ยากไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะที่ปุยทำไว้นะคะนี่ค่ะทำเองนะคะทุกคน แล้วก็จะมีนี่ค่ะเป็นบรอกโคลีนะคะแช่แข็ง แล้วเส้นอันนี้ก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นเอ่อ เอ่อ เส้นบุกนะคะทุกคน พอดีเห็นมีก็เลยอ่ะลองลองกินดูนะคะนี่ค่ะลองเอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวดูนะคะ นี่ค่ะเนื้อก็เปื่อยแล้วนะคะปุ้ยก็จะใส่ลูกชิ้นลงไปเลยเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ลูกชิ้นสุกนะคะ ส่วน เนื้อปุ้ยก็จะตักไปหั่นนะคะทุกคนไปหั่นดูนะคะเปื่อยแต่ว่าน่าจะเปื่อยดีแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ เราก็ต้ม ลูกชิ้นไปนะคะ ส่วนเนื้อเราก็จะไปหั่นไว้นะคะทุกคนนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะก็จะไปลวกเส้นลวกผักค่ะ นี่ค่ะลูกชิ้นก็ ต้มโอเคแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเปื่อยที่เรา เไปหั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยลูกชิ้นนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็มาลวกเส้นนะคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่เส้นลงไปเลยนี่ค่ะ ลวกไม่ต้องนานเท่าไหร่นะคะ เส้นบกก็ใช้ได้แล้วค่ะทุกคน นี่วันนี้จะเราจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเป็นเส้นบกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยต่อไปเราก็จะเอานี่ค่ะ ลงไปเลยเนาะ ก็รอให้เขาสุกนะคะ แล้วปุ้ยก็จะเอาไปหั่นนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนหั่นแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะมารวมกันกับเส้นก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวปุ้ยก็จะอยู่ในหม้ออุ่นนะคะ นี่ค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าเราทำไว้ทานกันตอนเที่ยงนะคะ แล้วปุ้ยก็จะเอานี่ตั้งแล้วก็ เอ่อเอานี้เข้าไปไว้นะคะ เป็นการอุ่นไปในตัวค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ วิธีการทำก๋วยเตี๋ยวของปุยแล้วก็เก็บไว้กินตอนเที่ยงนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะคะ นี่ค่ะ อืม
Mm. Wow. Oh, แซ่บอีหลออีหลี Mmm. Like.